สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เดี๋ยวจะไปหาน้องตูหลูแล้วครับ เบิ่ง เพิ่นแทะเปลือกกระถินกิน พุ่นนะ การน้อยๆ เด้ ก็ยังแทะนะ สองท้องครับ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ น้องเห็นน้องดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจครับพี่น้อง ความเป็นห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ห่วง ไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่ใจนะครับ แต่ว่าเฮาคือบางอย่างมันสามารถที่จะเฮ็ดได้ บางอย่างเฮาบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับ เนื่องจากมันไม่มีแพทย์เฉพาะทางของแพะนะครับ ถึงแม้ว่าจะติดต่อไปทางปศุสัตว์อำเภอ ปศุสัตว์อำเภอก็จะส่งนายโยออกมานะครับ เพราะว่านายโยคือเป็นตัวแทนของปศุสัตว์ตำบล และที่สำคัญคือนายโยเพิ่นก็มีประสบการณ์นะครับ ในการเลี้ยงแพะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีฟาร์มแพะครับ แล้วก็นายโยก็คือคนที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทางหลังบ้านน้องอยู่ตลอดนะครับ นายโยกับน้าแหวว หลายๆ คนอาจสิบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นไผมาแต่ไส นายโยกับน้าแหววก็คืออยู่บ้านจานนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ บ้านติดบ้านหนองคูนี่ เพิ่นเป็นปศุสัตว์ของตำบลนะครับ คอยดูแลสัตว์เลี้ยงภายในตำบลทุกชนิดครับ หมู เห็ด เป็ด ไก่ งัว ควาย สัตว์เลี้ยงทุกชนิดในตำบลนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่ามีอิหยังติดต่อทางนายโยโดยตรงนะครับ ภายในตำบลจานนี่ครับพี่น้อง 12 หมู่บ้านนะครับ เพิ่นฮู้หมด บ้านนี้มีงัวมีควายจักโต บ้านนั้นมีงัวมีควายจักโต มีหมามีแมวเท่าใด เพิ่นก็คือว่ามีข้อมูลหมดนะครับ สามารถรักษาได้ตามที่เพิ่นสามารถรักษาได้นะครับ ตามใบประกอบวิชาชีพของเพิ่นที่สิเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง และนายโยกับน้าแหววนี่คือเปิดช่อง YouTube ตั้งแต่เพิ่นเอาทองทานมาให้นะครับ นี่ทองทานตัวสีแดงนี่ เพิ่นเอามาให้เป็นหมู่กับทองพูนตั้งแต่แรกนะครับ และก็เอามาให้แบบทองพูนมาก่อน แต่บ่มีหมู่ นายโยกับน้าแหววก็เอาทองทานมาให้ ให้เป็นหมู่ทองพูนนะครับ โดยที่ไม่คิดเงินสักบาทนะครับ และทุกครั้งที่เข้ามาเพื่อที่จะมารักษาน้องๆ หลังบ้านนี่ บ่ว่าสิฉีดวัคซีนให้หมา ให้แมว หรือว่าให้แพะ ทุกอย่างคือรักษาฟรีนะครับ ฉีดฟรี รักษาฟรีครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ นายโยกับน้าแหววคือเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง และบ่าวโทนก็ได้แนะนำให้เพิ่นเปิดช่อง ถ่ายเกี่ยวกับการไปสมงัว ไปรักษางัว ถ่ายเกี่ยวกับงัว ถ่ายเกี่ยวกับแพะอยู่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเพิ่นเป็นฟาร์มที่สวยงามแฮงพี่น้อง ฟาร์มของ ไอ้ศรีสะเกษไปค้นหาเบิ่งได้ครับ แชมป์ฟาร์มแพะนะครับ ชื่อฟาร์มเพิ่นคือแชมป์ฟาร์มแพะ ไอ้ตั้งอยู่วังหินครับ อยู่อำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเป็นฟาร์มที่แบบว่าเฮ็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อย่างงามครับ ฟาร์มของนายโยนะครับ ฟาร์มแพะนายโย สวยงามมากครับ ก็ตอนนี้เพิ่นช่องก็บ่ค่อยได้ถ่ายดอกพี่น้องบ่ฮู้สิถ่ายหยังเพิ่นว่า แต่ว่าด้นๆก็ถ่ายเทื่อนึงนะครับ เป็นช่องไอ้นายโยชาแนลนะครับ ชื่อช่องนายโยชาแนลนะครับ พี่น้องเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อครับ คือเพิ่นสิบ่ค่อยกล้าเข้ามามื้อน้องอยู่ครับ เพิ่นอยากอายเพิ่นว่า ย้านมารบกวนเพิ่น <laughs> ย้านมารบกวนน้องเพิ่นว่า นี่เพิ่นถามก่อนได้ว่าน้องอยู่บ่เพิ่นนะ <laughs> ว่าอยู่กับเขามาเป็นหยังว่ามาเบิ่งรักษาน้องเนาะ ย้านน้องอยากอายน้องนะ อยากอายน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มารอบก่อนก็เอาขนม พวกขนมเค้กพวกขนมไข่ถ้วยนะ เขาเอิ้นถาดไข่กันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวโทนเอิ้นไข่ถ้วยเอิ้นง่ายดี ถาดไข่ถาดไข่นะ มาฝากน้องนะครับแซ่บขนมเพิ่น ขายมื้อหมอลำสาวน้อยอยู่วัดบ้านหนองคูวันที่12ขายได้เป็นหมื่นพุ่นเด้พี่น้อง ขายได้เป็นหมื่นเลยเด้ถ้วยละ10 บาทก้อนละ10 บาทน่ะ ขายดีครับ นี่ครับ อาการสองทองนะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับครับพี่น้อง นี่ความ เข้าใจเนาะครับเนาะ ก็ ให้มาเบิ่งอาการ แล้วก็รักษาตามอาการนะครับ มื้อแรกคือทองทานไม่ยอมลุกเลยนะครับ ทองทานไม่ยอมลุกเลยมื้อแรกเนี่ยไม่ยอมลุกไม่ยอมกินเลย แต่ว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาเมื่อวานน้องก็ลุกย่างกิน นี่ท้องแท้กะ อาการทรงนะครับทรงตัว แต่ว่าก็ดีขึ้นอย่างหนึ่งคือเพิ่นก็กินครับ ลุกขึ้นมากินนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ยินเสียงฮ้องนะครับจักมื้ออีกจักมื้อจักไอ้จังสีเศร้าจังสีหายเป็นปกติก็รอติดตามกันครับพี่น้อง หรือจะหายหรือจะเป็นยังไงต่อไปก็ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็ดูแลเฮาก็รักษาตามอาการแล้วก็ รักษาได้เต็มที่ตามที่เฮาสิรักษาได้ล่ะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไป หาน้องตุลูครับ ตูดู สิอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างหลัง ไอ้ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่ เอ้าเอ้า กินอาหารครับน้องตูหลู เย็นดีครับทั้งเทิงนี้ ใต้หลังคา เย็นครับ ลมมันพัดหลวงนะครับ แมงมีหมองนี่เสียสับ นี่ครับ กะสำหรับ FC ที่ยังบ่ฮู้จักน้าโยกับน้าแหววนะครับ น้าโยกับน้าแหววนี่เพิ่นมาคอยซัพพอร์ต คอยดูแล เกี่ยวกับน้องๆหลังบ้านตั้งแต่แรกเลยเด้อครับพี่น้อง ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าวงการใหม่ๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆคือน้องๆไม่ค่อยมีอาการป่วย แล้วก็บ่ค่อยมีผลอิหยังกับน้องๆนะครับ ก็เลยบ่ได้ติดต่อน้าโยกับน้าแหวว เพิ่นกะบ่ได้ฮู้สิถ่ายอิหยัง ช่องเพิ่นก็บ่ค่อยได้ถ่ายบาดนี้ โทรศัพท์ก็ถูกแฮก ช่องหาย ก็เลยได้ไปรื้อ ไปฟื้น ไปเปิดใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลเก่าขึ้นมา บ่าวโทนก็เพิ่งเฮ็ดให้เพิ่นหว่างรอบล่าสุดคือทำหมันให้ตูหลูนี่แหละครับ ก็ให้ทีมงานน้าโยนะครับ ปศุสัตว์ตำบล ปศุสัตว์อำเภอ เพิ่นมาทำหมันให้นะครับ น้องตูหลูกับทีมงานของน้าโยนะครับ แล้วก็กู้ช่อง YouTube ให้เพิ่นนะครับ กลับคืนมา เข้าไปติดตามให้เพิ่นครับ น้าโย Channel นะครับ ช่อง YouTube ของน้าโย Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดด้วยใจอีหลีครับ ทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นค่านั่นค่านี่ ค่าเสียเวลา ค่าไอ้ยา ค่าอาหาร ค่าหยัง คือเพิ่นมาแบบไม่ได้คิดเงินสักบาทนะครับ นี่คือ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คอยซัพพอร์ตด้านหลัง หลังบ้านน้องๆนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะครับเนาะ น้าโยกับน้าแหวว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่คอยติดตามตลอดนะครับ แล้วก็รู้ว่าน้าโยกับน้าแหววเป็นใคร ให้กำลังใจตั้งแต่แรกจนเท่าซุมื้อนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาตลอดนะครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ